เกือบยี่สิบปีแล้วนะพัด นานนานๆกินเหล้าด้วยกันทีนี่เกือบทิ้งกันแล้วว่า
หนึ่งสองโอเค เนาะเพราะว่าบางคนไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลย ให้แนะนำตัวหน่อย บอกที่อยู่เบอร์โทรงานส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เริ่มตั้งแต่ คนแรกเลยเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เป็นใครมาจากไหนคะ อ๋อ อ่าเรานั่งคู่ค่ะแม่ยกมีอยู่โต๊ะเดียว อ่าคนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีครับ โตนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์เนาะ
ด้วยค่ะ สวัสดีครับ
อ้อยค่ะ อยู่ห้องตรวจ โอ พี ดี สูติกรรมค่ะ
เอ่ออันนี้ตรวจภายในถนัดอย่างเดียวตรวจภายใน
ค่ะ ชื่อทายค่ะ ห้องตรวจศัลยกรรมค่ะ
เอออันนี้ยังเด็กแต่ว่าเอ้ยหัวหน้าแล้วนะ อันนี้โหโหไล่ลงใช่ไหมโหไล่ลงโหไล่ลงน้ำ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาชื่อแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ อยู่ โอ พี ดี เน็ตไม่สวยแต่แซ่บค่ะ
โอเค คะแนนอยู่ที่ใครนะคะ เอาเมื่อกี้ให้พี่ประกาศไม่ใช่คะแนน คนนั้นเลยเชิญด้านหน้า นะเราอะ ฮะ อ๋อของใหม่ๆอะไรก็ดี เดี๋ยวรอให้เก่าก่อนเถอะ เอ่อในโอกาสต่อไปนะคะ เชิญพี่เล็กมอบรางวัลให้กับน้องแบงค์ เอาอย่าบูลลี่โอเครอรอรอ อ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ อ่าตากล้องกำลังหลับอยู่ ตากล้องหลับอยู่ แบงค์คืนนี้เราแบ่งกันนะอันนี้ อ่ะ ต่อไปสาวสวย สาวสวยได้แก่ แก่แก่แก่ อ่ะตามนั้นเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นะคะค่ะ ค่ะเรียนเชิญ เรามา คือ <laughs> คือพี่เล็กนั่งอยู่ข้างล่างแล้วไงจะเชิญพี่ท่านอื่นก็เดี๋ยวไขข้อ มีที่สองที่สามด้วยไหมคะ ที่หนึ่งอย่างเดียวที่สองที่สามเอาเม็ดอมในตะกร้าค่ะ รับเม็ดอมในตะกร้านะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เอาไปฝากลูกนะคะเออ เต้งบอกผมไม่เอาครับลูกอมผมให้เมียอมอย่างเดียว <laughs> อ่ะต่อไป ต่อไปจะเป็นหนุ่มซ่าสาวแซ่บนะคะหนุ่มซ่าสาวแซ่บ เรามาเริ่มที่หนุ่มซ่าก่อนนะ คนแรกนะคะ น้องจากศูนย์เปรนะคะน้องคมวิทย์ คมวิทย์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  อ่าต่อด้วยน้อง ชัยชาญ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  อยู่ไหมคะ น้องชัยชาญกลับไปหรือยัง อันนี้คมวิทย์ใช่ไหมคะอ่าคมวิทย์ ชัยชาญอยู่ไหนคะถอดแมสหน่อยคมวิทย์ถอดแมสหน่อยอยากรู้ว่าหล่อแค่ไหน หล่อใช่ไหมโอเค หล่อพอดีพอดีชัยชาญอยู่ไหมคะชัยชาญ ชัยชาญ ไม่ต้องอายพี่นะคะพี่แก่แล้ว เอาพี่ไม่แก่ใช่ไหมอุ้ยน่ารักอ่าได้รางวัลแบ่งกันนะ <laughs> นะคนสุดท้ายธนาคค่ะน้องธนาค น้องธนาคสำคัญน้องธนาคสำคัญ หนุ่มซ่า เอาย่ามาใส่รางวัลเหรอคะเอารางวัล รางวัล ระวังจะได้แต่ความว่างเปล่า
ใส่รางวัลลูกอม เพราะว่าเงินไม่ต้องใส่ย่ามในซอง
อ่าเห็นไหมอุ้ยตายแล้ว เสื้อนี้คือไปขอใครมาคะเนี่ย ทำงานเยอะใช่ไหมคะทำงานหนักเนาะโอ้ศูนย์เปย์พี่แหม่มใช้งานหนักมากเลยน้องเสื้อขงเสื้อขาดหมดเลยค่ะ อ่า ต่อไปสาวแซ่บนะคะบางคนที่ ที่มีชื่อก็ต้องตกไปเพราะว่ามันมีคนที่แซ่บกว่านะคะ คนแรกชื่อเอ่อ อ้าว เออกติกาใช่เราใช่ไหม ให้คนอื่นนะคะ ถ้าช้าถ้าช้าพี่จะขึ้นแทนค่ะ มาเดินมาเต้นหน้าเวทีมาเต้นหน้าเวที เราถอนเลยถอนเลยถอนเลยเออ
ปุ๊กค่ะพี่ปุ๊กทิตินันค่ะ
อ่ะน้องปุ๊กน้องปุ๊กมาแล้ว น้องปุ๊กมาไม่สละสิทธิ์นะถอนเพราะหวยออกไหม
ไปบังคับคนมันจะกินอยู่แล้วมันบาปไหมพี่เอรู้ป่ะมันจะรอกินอยู่แล้ว
วัชรีพรค่ะห้องโถสูงค่ะวัชรีพร
วัชรีพรมาเร็วมาทีหลังแต่แซ่บสุดไม่ได้ค่ะลูกมาลูกมามาโชว์ตัวเดี๋ยวนี้เลยมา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 จะอยู่
อรุณเก็บบรรยากาศทุกเม็ด โอ้โหไม่ไหวเลยอรุณนี่เก็บบรรยากาศหมดเลยอ่ะ
เข้าไปห้าร้อยอ่ะ